4 3 2 1ไปเลย เริ่มเกมโหลเริ่มเกมโอเค กำลังลิงก์ไป ที่ main game วันนี้อยู่กับสเปคเขาเรียกว่า Specter หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เกม Specter คล้ายๆแนว Phasmophobia นะเป็นเกมแบบสืบสวนผีอย่างเงี้ยโอเคครับ เราก็มาอยู่ในรถแล้ว โอ้เพื่อนลอยไวจริงๆ เอา โอเคมาได้ละ ขอ EMF ขอ EMF ขอสักอย่างหนึ่งขอสักอย่างหนึ่ง ขอบนเลยกัน อ๋อนี่ไป G ตอบ ช่วยกัน ช่วยกันใช้ โอเค เอ๋บ้านอยู่ไหนเนี่ย เล มอนคลิน คลินิก เลมอนคลินิก open 24/7โอเคผมต้อง ถือเครื่อง EMF ไปตรวจจับนะ อุ้ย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 หนังสือหนังสือ หนังสือกระเด็น หนังสือกระเด็นนี่ จะเป็นอันนี้ปะ Ghost Report เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะใช่ไม่ใช่Ghost Report หนังสือกระเด็นนี่น่าจะเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าเกี่ยวหนังสือกระเด็น ตรงนี้มีสีแดงๆไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ข้างนอกเหมือนมีเฮ้ยไฟดับ ตรงนี้มีสวิตช์ไฟนะโอเค เปิดไฟห้องนี้ได้ เดี๋ยวผมขอเปิดไฟให้สว่างกันนะโอ้ยตรงนี้มีกระดูก โอเค ตอนนี้ในห้องเหลือ3คนละ โอเคเดี๋ยวเรา โอเคห้องน้ำหรือเปล่าตรงนี้มีน้ำขุ่นใช่ไหม เปิดดูครับ EMF เขียวอยู่นะตอนนี้ EMF ยังเขียวอยู่โอเคไม่น่าใช่2ห้องนี้นะ มันน่าจะอยู่ห้องอื่น เดี๋ยวผมขอเปิดประตูไปหาเพื่อนก่อน ตรงนี้มีเป็น ซีซี่นะ ผมขอสำรวจห้องอื่นด้วยนะ เฮ้ยตรงนั้นเหมือนมีเอ้ยไม่ใช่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  ตรงนี้มีเป็นห้องนะห้องน้ำแล้วก็ห้องนี้กล้องอะไรไม่รู้ห้อง file room ใช่ file room นี้น่าจะมีสวิตช์ไฟนั่นไงใช่ไหมใช่สวิตช์ไฟไหมนะ ไม่ใช่สวิตช์ไฟนะ แต่ว่าเป็น มันเขียนว่า file room น่าจะเป็นห้องเอกสารนะ เขาจะผิดว่าเป็น file room เป็นห้องไฟอย่างเงี้ย โอเคไฟดับนะเดี๋ยวเราต้องไปหาสวิตช์เปิดก่อน สวิตช์จ๋าสวิตช์ไฟอยู่ไหนน่าจะเป็นนี่ testing room ห้องทดสอบนะ โอเคเดี๋ยวหาสวิตช์ไฟก่อน คัทเอาท์คัทเอาท์อยู่ไหนคัทเอาท์ โอ้ กว้างเหมือนกันนะเนี่ย ใช้เล่นนะเนี่ย แต่ว่าเพื่อนมันไปไหนหมดอะ ไม่คือเพื่อนมันไปไหนหมดอะ เพื่อนอย่าปล่อยให้เราอยู่คนเดียวสิเพื่อนทำไมพวกนายปอดจังเลย อ๋อตรงนี้มันมาทะลุตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอออกไปหาเพื่อนก่อน โอเครู้สึกว่าเพื่อนจะไม่ออกจากรถเลยนะ ไม่รู้ว่าทำไม เวลาผมเล่นแล้วผมชอบเจอพวก player ประเภทนี้มากเลยแต่ว่าอะไรกลัวแล้วจะเข้ามาเล่นทำไมเนี่ย คือไม่เข้าใจอ่ะจะเข้ามาเล่นกันทำไมเพื่อนถ้าอยู่แต่ในรถเนี่ยเพื่อน มันไม่อยู่ในรถนี่หว่ามันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น เพื่อนเข้าไปเลยเพื่อน เข้าไปเว้ย เพื่อน ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเรานำเองเพื่อน ไปอย่าปิดประตูดิเพื่อน มาเลยเพื่อน กลัวอะไรนักหนา ผีในนี้มันไม่น่ากลัวหรอกเพื่อน ใช่ไหมเพื่อน อันนี้แล้ว อู้เชี่ย อ๋อฮะ โทษครับโทษสำหรับคำขอโทษ สำหรับคำหยาบนะครับ <laughs> มันตกใจจริงๆตกใจคนเนี่ยไม่ได้ตกใจผี ข้างบนนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนเป็นห้องบักมืดๆนะ ห้องกระจกหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคผมขึ้นมาสำรวจที่ชั้น2นะ ห้องนี้เป็นห้องครัวนะ kitchen room เปิดประตู อ่ะฮะ ห้องนี้เป็นห้องอาหารห้องกินอาหาร cafeteria และนี่ก็ เป็นชั้น2นะเป็นชั้น2ห้องข้างบน เป็นห้องกระจก โอเค ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาสวิตช์ไฟก่อน แล้วเราค่อยไปสำรวจว่าที่ไหนมี วิญญาณแปลกประหลาด ห้องใหญ่มากเลยเนี่ยแล้วก็ตรงนี้มีเป็นรูปภาพที่แสนจะน่ากลัว <laughs> น่ากลัวมาก ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร โอเคเดี๋ยวผมไปหาสวิตช์ไฟกันดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องอยู่มืดๆไปอีกนานเลย ตรงนี้เป็นห้อง kitchen room ใช่ไหมโอเคใช่ เดี๋ยวผมขอเดินไปสุดนู่นนะ ตอนนี้ผมสำรวจจน มืดมนไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนหายไปไหนหมด ห้องนี้หรือเปล่าไม่ใช่นี่ห้องนี้มันห้องกินอาหารห้อง cafeteria โอ้กว้างมากเลยนะ โคตรกว้างเลย เพื่อนหายไปไหนหมดแล้วเพื่อน อันนี้เป็นห้องน้ำชั้น2นะ แล้วตรงนี้เป็นระเบียงที่ทะลุกับห้องคาเฟ่ทีเรียนะ ห้องกินอาหารเอง แล้วทางนี้เดี๋ยวผมขอเดินไปสำรวจหน่อย โอเคตรงนั้นเป็นบันไดนะบันไดทางลง โอเค ห้องเปิดไฟมันอยู่ตรงไหนเนี่ยอเดะผมเพิ่งสังเกต ตอนนี้เหลือผมคนเดียวละโอเค ถ้าตายคือผมตายเลยนะตายคือผมต้องไปเริ่มใหม่เลยนะ คือไม่เป็นไร ขอหาห้องเปิดไฟก่อนเฮ้ยตรงนี้เหมือนมีเป็น ไม่ใช่ ตาถั่วไปเอง นี่ไงห้องเปิดไฟผมมันมืดเกินอ่ะแสงมันบั๊กอ่ะโอเคเปิดละ โอเคเปิดไฟไล่เปิดไฟให้ทั่ว ตะกี้ผมจำได้ผมไม่ได้เปิดไฟปิดไฟห้องผมไม่ได้ปิดประตูห้องนี้นะ โอเคเดี๋ยว ไล่เปิดไฟให้หมดก่อน นะ คือไฟมันชอบดับอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เป็นแบบวิญญาณลึกลับลับแล ขอสำรวจจากห้องที่เปิดไฟก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะได้ไม่ต้องกลับขึ้นมาอีกครั้งนึง แถวนี้ไม่มีนะ ผมคาดว่ามันน่าจะอยู่ชั้นล่าง นะ หรือว่าอยู่ในห้องนี้ ไม่อยู่โอเคเดี๋ยวผมไล่เปิดไฟก่อนนะ สองห้องนี้ไม่มีห้องตรงกลางนี่ผมยังไม่ได้สำรวจ มีหรือเปล่าไม่มีโอเคเดี๋ยวผมเปิดไฟ โอเคเปิดไฟเป็นเล่นเลย ห้องนี้อ่ะ ห้องนี้ก็ไม่มีห้องนี้เป็น แต่เพนนินรูมหนึ่งมันหมายถึงอะไรผมไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวผมมาทางระเบียงนี่ดีกว่านะ ตอนนี้เหลือผมคนเดียวผมต้อง พยายามหาหลักฐานให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็พยายามอุ้ยนี่ไงผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้วปิดประตูใส่แม่งเลยนี่ไง นี่ไงคนจริงคนจริง คนจริง ไฟเปิดไฟเร็ว โอเค ผียังอยู่ไหม ผีไม่ได้อยู่ห้องนี้ มาแค่มา jump scare เฉยๆว่ามันไม่มี EMF 19 16 20 21 27เอ้ย17 18ไม่น่าใช่ห้องนี้นะแต่กี้มันน่าจะมา jump scare เราเฉยๆ สำรวจไปเรื่อยนะ ตอนนี้ผมอยู่คาเฟ่ทีเรีย ดูห้องได้จากข้างบนนะ ตรงกลางข้างบน ย้ำนะ ถ้าตายคือตายเลย พยายามพูดกับตัวเองไว้ว่าตายคือตายเลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ผมไม่ไหวแล้วว่ะ เออ ไม่ไหวแล้วมันแบบ คือเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เออ ถ้ามีเพื่อนก็ว่าไปอย่างนะ แต่ว่านี่ผมเล่นคนเดียวไง เออ อันนี้เป็นห้องเชี่ยเชี่ยเชี่ยบอกแล้วว่าผีมันไม่น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนตะกี้ผมเห็นอะไรวิ่งเข้ามาเนี่ยผมตกใจเลยโอ้ตอนนี้ขนลุกไปทั้งตัวแล้ว ใครว่าผี Roblox ไม่น่ากลัวอุ้ย ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ผมขอออกไปก่อนนะพี่ให้ผมออกไปเถอะพี่ ผมไม่ไหวแล้ว ทางออกเดี๋ยวผมขอจำทางออกก่อนนะ ตรงไปใช่ไหมโอเคใช่ ตรงไป ตรงไปเลี้ยวซ้ายโอเค ตรงไปเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวผมไปเลยนะ ผมไม่ต้องสำรวจอะไรละเพราะถ้าเดี๋ยวผมตายผมจะไม่ได้ตังค์แล้วก็ EXP นะ โอเค พี่ครับผมขอออกไปแบบปลอดภัยนะพี่นะ เออ พี่อย่าทำอะไรผมเลย โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ โอ้ คลินิก คลินิก สุดยอดจริงๆ สุดยอดคลินิก เดี๋ยวผมไปละ โอ้โห สุดยอดมาก โอ้โห แล้วดูแต่ละคน นี่คือเราทำ object สำเร็จไปแล้ว 3 อย่างนะ Have someone wireless ghost event นะ แล้วก็ find a piece of extra evidence แล้วก็ไฟ dirty water นะ โอเค sanity ผมเหลือ 49 นะ ถ้าผมไม่ออกมานี่ผมตายแน่นอน โอเค ไปดีกว่า โอ้ น่ากลัวเกินไป สุดยอดมากเลย นั่นคือแบบน่ากลัวอะไรแบบ มันโผล่มา อยู่ๆมันก็จะโผล่มา ก็ไม่ได้ปะเออ โอ้ ตอนนี้ ผมได้ตังมา 40 นะ ผีคือโอนิ โอนินี่คือยักษ์นะ ได้เวลเพิ่มมาด้วย โอ้ สุดยอดจริงๆ โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ไหวละ เดี๋ยวขอตัวก่อน บ๊ายบาย